สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับสามธันวาคมสองห้าหกแปดแจ้งสามข่าวอสมครับ ข่าวที่หนึ่งครับสมาชิกชกสอสมเสียชีวิต ยอดที่จะหักเงินไปช่วยเดือนนี้ยังไม่นิ่งนะครับ เนื่องจากยังมีการบันทึกรายชื่อในเว็บไซต์ชกสสมเพิ่มเติมอยู่นะครับ โดยปกตินะครับการตัดยอดเขาจะตัดยอดแบบนี้นะครับ เมื่อสมาชิกเสียชีวิต และทายาทแจ้งเรื่องขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ โดยทายาทผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ตามรายชื่อในใบสมัครนั่นแหละครับ หากสมาชิกเสียชีวิตเนี่ยเขาจะต้องไปติดต่อที่รพสตหรือว่าโรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่สมาชิกชกสสมเป็นอสมอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยต้องนำหลักฐานใบมรณบัตรสำเนาทะเบียนบ้านที่ประทับตาตายและบัตรประชาชนที่เจาะแล้วประมาณนี้นะครับ พร้อมเอกสารผู้รับผลประโยชน์ บัญชีธนาคารผู้รับผลประโยชน์ประมาณนี้ ไปติดต่อคุณหมอรพสตคุณหมอรพสตก็จะทำเรื่องให้ แล้วก็ส่งไปสมาคมให้ ถ้าเอกสารขอรับเงินชกสสมนี่เงินสงเคราะห์นี่ส่งไปถึงสมาคมในช่วง ยี่สิบเก้า ตุลาหกแปด ถึงไม่เกิน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด นี่แหละครับรายชื่อเหล่านี้เขารวบรวมไว้ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาจะเอาเข้าที่ประชุมในวันที่ เก้า ธันวาคม หกแปด ก็จะประชุมกันออกมาและสรุปว่ามีกี่ราย และจะหักเงินจากสมาชิกไปช่วยกี่บาทประมาณนี้นะครับ แต่เดือนนี้ประชุมช้าหน่อยประชุมวันที่ เก้า ธันวาคม หกแปด สองวันก่อนเราไปดูรายชื่อที่บันทึก เวลาเขารับเรื่องไว้แล้วนะครับ สมาคมเขารับเรื่องไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะประทับตราว่าของใครรับสมาคมได้รับวันไหนประทับตรารับไว้ แล้วก็บันทึกข้อมูลลงในเว็บไซต์ชกสสม ทีนี้เราดูตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาหนึ่งธันวาที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกจะมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย แต่เมื่อวานนี้ก็มีการบันทึกข้อมูลเพิ่มเข้ามาอีก เพิ่มเข้ามาอีกก็น่าจะเป็นผู้เสียชีวิตที่ส่งไปถึงในช่วงในช่วง ยี่สิบเก้า ตุลาถึงไม่เกิน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี่แหละ แต่ว่าเขาอาจจะยังบันทึกบันทึกไม่หมด ก็เมื่อวานนี้บันทึกอีกหนึ่งราย หนึ่งหนึ่งหกเก้า รายนะครับ วันนี้เปิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ใหม่อีกครั้ง วันที่สามธันวาปรากฏว่าพบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายเพิ่มขึ้นมาอีก แสดงว่ายอดผู้เสียชีวิตยังไม่นิ่งนะครับ ที่จะหักเงินไปช่วย สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ ส่วนวิธีวิธีดูรายชื่อในเว็บไซต์ชกสสมเราทำคลิปให้ดูแล้วคลิปก่อนหน้านี้ ไปกดดูย้อนหลังได้นะครับ วิธีกดเข้าดูในเว็บไซต์ชกสสมทำอย่างไร เราลงคลิปให้ดูแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไปดูได้ ก็จะสามารถกดดูได้ตนเองได้ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดณวันที่สามธันวาคมหกแปดเรากดเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่มีการบันทึกรายชื่อในเว็บไซต์แล้วนะครับ ว่าเป็นรายชื่อที่ที่พร้อมจ่ายเงินให้แล้วนะครับณสามธันวาคมหกแปดมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายชื่อ ทีนี้ถ้าเอาข้อมูลณวันนี้นะครับ ไปคาดการณ์ว่าวันที่สิบห้าธันวาคมจะหักเท่าไหร่ ก็คาดว่า ก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคูณด้วยสามสิบแปดสตางค์สามสิบแปดสตางค์ก็คือ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์คูณ ศูนย์จุดสามแปด หรือว่าสามสิบแปดสตางค์ต่อการช่วยเสียชีวิตหนึ่งรายนี่ก็จะเป็นเงิน สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดหกศูนย์ บาท อันนี้เป็นข้อมูลนะสามธันวาคมหกแปดนะครับ แต่ถ้าวันต่อๆไปมีการบันทึกรายชื่อเพิ่ม มันก็จะหักเพิ่มมากกว่านี้ อันนี้เป็นการคำนวณตามที่เห็นรายชื่อแล้วหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์รายนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ราย ก็นั้นก็ต้องติดตามดูก่อนในวันพรุ่งนี้วันที่สี่จะเพิ่มมาไหมนะ แต่ว่าวันที่ห้า หก เจ็ดเดี๋ยวเขาหยุด แต่ถ้าเป็นข้อมูลณวันที่แปด แปดช่วงบ่ายๆน่าจะนิ่งแล้วเพราะว่าวันที่เก้าเขาประชุม น่าจะตัดตัวเลขเอาเข้าที่ประชุมวันที่เก้าแล้วนะครับ อันนี้หนึ่งสี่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 หกจุดหกศูนย์บาทนี่ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่นิ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลคำนวณล่วงหน้าให้ดูว่าคาดการณ์ว่าจะหักจกสสมสิบห้าธันวาแต่ตัวเลขนี้ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์รายเสียชีวิตนะครับ ถ้าเพิ่มมามากกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มมากกว่านี้ รายละสามสิบแปดสตางค์นะครับอันนี้เป็นข่าวที่หนึ่งนำมาบอกมากล่าว นะพี่น้องอสมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ว่าวิธีดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตรอบหักเงินช่วยสิบห้าธันวาคม ดู ไปดูคลิปย้อนหลังนะ วิธีกดเข้าไปดูอันนี้เรื่องที่หนึ่งนำมาบอกมากล่าววันนี้ครับ เรื่องที่สองครับ สภาผู้แทนราษฎรจะเปิดสมัยประชุมสามัญสิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องอสมก็ติดตามลุ้นร่างพรบสมจะสามารถพิจารณาวาระสองวาระสาม ในช่วง หลังจากเปิดสภา แล้วหลังจากเปิดสภาแล้ววันที่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยเปิดสภานะครับ จะมีการประชุมกันทุกวัน ก็มาดูร่างพรบสมหรือว่าร่างกฎหมายอสมเนี่ยจะสามารถพิจารณาวาระสองวาระสามทันก่อนยุบสภาหรือไม่ เพราะ หลังวันที่สิบสองเป็นต้นไปนี่ไม่ทราบว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมถ้าฝ่ายค้านจะยื่นปั๊บนี่เพียงแค่จะเท่านั้นแหละครับนายกจะยุบสภา เพราะถ้าปล่อยให้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไปถึงประธานรัฐสภาได้นี่ นายกจะแพ้โหวตเพราะว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะนั้นนายกคงไม่ยอมให้ให้ยื่น ทันทีที่มีข่าวว่าจะยื่นนี่ต้องยุบก่อนประมาณนี้นะครับถ้ายุบสภานี่ กฎหมายจะตกไปนะครับร่างพรบสมนี่เพราะว่าถ้าร่างพรบสมยังไม่ผ่านการพิจารณาวาระสามนี่ นะครับถ้ามีการยุบสภาร่างกฎหมายจะตกไปนะครับ แต่ถ้าผ่านการพิจารณาวาระสามแล้วจึงยุบสภาอันนี้พอลุ้นพอมีลุ้นเพราะอะไรครับ เพราะ ถึงแม้ร่างกฎหมายจะตกไป แต่ถ้าผ่านพิจารณาวาระสามโดยสภาผู้แทนราษฎรแล้วนี่ มันจะมันจะมีข้อกฎหมายอยู่ว่า ถ้าหลังเลือกตั้งครั้งหน้า และมีรัฐบาลแล้วนะครับ หลังเลือกตั้งข้างหน้าและมีรัฐบาลแล้ว หลังเปิดประชุมสภานัดแรกภายในหกสิบวันหลังเปิดประชุมสภานัดแรกนี่ รัฐบาลชุดใหม่สามารถ นำร่างพรบที่ผ่านวาระสามนี่ ให้สภาพิจารณาวาระ ให้ดำเนินการพิจารณาต่อได้โดยสภาชุดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านวาระสามก่อนยุบสภามันก็ดีมันมีโอกาสลุ้นอยู่แต่ถ้าไม่ผ่านการพิจารณาวาระสามโดยสภาผู้แทนราษฎรและเกิดยุบสภาไปเลยนี่จบครับกฎหมายร่างพรบอสมตกไปเลยครับ ถ้ารัฐบาลชุดใหม่หลังการเลือกตั้งนี่ จะผลักดันให้มีกฎหมายอสมอีกก็จะต้องร่างกฎหมายใหม่ครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนใหม่ทุกประการเลยตั้งแต่เปิดรับฟังความคิดเห็นมีประชามติโน่นนี่นั่นทำตามขั้นตอนใหม่ทุกประการเลยมันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับเอาละครับรอลุ้นนะครับ ขณะที่สภาจะเปิดประชุมสมัยวิสามัญก็คือพิเศษเปิดพิเศษขึ้นมานั่นแหละจริงๆแล้วจะเปิดตามปกติเนี่ยวันที่สิบสองธันวาคมสภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่รัฐบาล รัฐบาลก็ได้ มีมติ จะออกพระราชกฤษฎีกานะครับ เปิด สภา เปิดสมัยประชุม สภาสมัยวิสามัญวันที่สิบถึงสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสอง สาเหตุที่เปิดก่อนเพราะว่า ต้องพิจารณาวาระสองให้เสร็จ และหลังจากนั้นสิบห้าวันจึงจะพิจารณาวาระสามได้ เพราะนั้นก็ ไอ้เรื่องจะยุบสภาไวหรือไม่ไวเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยเพราะว่าถ้าสภาผู้แทนราษฎรเปิดเปิดสมัยวิสามัญประชุมสิบ สิบเอ็ดธันวาคมหกแปดเองเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ และ หากวาระสองผ่านในช่วงสิบ สิบเอ็ดธันวา ต่อไปอีกสิบห้าวันนี่ ก็จะพิจารณาวาระสามในสภาผู้แทนราษฎรอันนี้ก็จะส่งผลให้การการยุบสภา อีกสิบห้าวันหลังวันที่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยอาจจะไม่ยุบสภา ต้องรอพิจารณาวาระสามกลางแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนนะครับ ก็อาจจะส่งผลดีตรงที่ร่างพรบอสมอาจจะมีลุ้นพิจารณาวาระสองวาระสามในช่วงที่เขายังไม่ยุบสภานี้ ก็อาจจะส่งผลดีด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ต้องรอลุ้นเพราะว่าหลังวันที่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไปมันมันอยู่ในโซนที่มีโอกาสจะยุบสภาได้ทุกเมื่อนะครับ ทีนี้ถ้าอยู่ในโซนที่ยุบสภาได้ทุกเมื่อนี่ ถ้ายุบสภาเมื่อไหร่ถ้ากฎหมายพรบสมร่างกฎหมายไม่ผ่านการพิจารณาสภาวาระสามนี่ก็จะแย่ทีเดียวเพราะกฎหมายจะตกไปนะครับ ข่าวที่สามครับ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับสายด่วนถ้าพี่น้องมีความ อยากรู้เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลต่อสุขภาพอะไรยังไง ทำให้เกิดโรคร้ายแรงนะครับได้เกี่ยวกับปอดระบบทางเดินหายใจทำนองนี้หรือผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆแล้วได้รับฝุ่นมากนี่ มีผลกระทบอันตรายได้ถ้าอยากทราบข้อมูลก็โทรได้หนึ่งสี่เจ็ดแปดในวันและเวลาราชการนะครับเป็นสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะครับวันนี้กรมอนามัยเขา ขึ้นข่าวบอกเช็คระดับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า จากสีนะครับ ดูรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเช็คระดับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สีที่ส่งผลต่อสุขภาพแม้ พี เอ็ม สองจุดห้า จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยการเช็คค่าฝุ่นจากอันนี้เป็นเป็นแอปหรือเปล่านะครับ แอร์ สี่ ไทยนะครับหรือ ไลท์ ดี เป็นแอปนะครับและสังเกตระดับค่าสี พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นค่าเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพโดยแบ่งเป็นห้าระดับความรุนแรงซึ่งในแต่ละระดับสีมีคำแนะนำดังนี้ครับ ระดับดีมากก็หมายความว่าสีฟ้านะครับถ้าเราดูในแอป แอร์ สี่ ไทย ไลท์ดีหรือเป็นเว็บไซต์อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้า ในพื้นที่ใดเป็นเป็นสีฟ้า อันนี้จะเป็นระดับดีมากก็คือค่า ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า จะอยู่ระหว่างศูนย์ถึง ถึงสิบห้านะครับ ศูนย์ถึงสิบห้านี่ทุกคนทำกิจกรรมได้ตามปกตินะครับ ถ้าเป็นระดับดี สีเขียวก็ ค่าจะประมาณ สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า มคกจุดทับลูกบาศก์เมตร สิบเอ็ดจุด สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า นี่ ประชาชนทำกิจกรรมได้ตามปกติประชาชนทั่วไปนะทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติแต่กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังทางระบบทางเดินหายใจอะไรประมาณนี้ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยหอบหืดอะไรประมาณนี้นะครับ กลุ่มเสี่ยงหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งและเฝ้าระวังสุขภาพอันนี้ระดับดีนะครับต่อไประดับปานกลาง สีเหลือง ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า มคกทับลูกบาศก์เมตร อันนี้ประชาชนทั่วไปหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ส่วนกลุ่มเสี่ยง ลดเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งและสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับ ต่อไปสีส้มครับ สีส้มเนี่ยเป็นระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สามสิบเจ็ดจุดหก ถึง เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรประมาณนี้ครับประชาชนทั่วไปลดทำลดทำกิจกรรมกลางแจ้งและสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับ กลุ่มเสี่ยงจำกัดเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่ในห้องปลอดฝุ่นและสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น ทีนี้ถ้าสีแดงระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง มคกทับ ลูกบาศก์เมตรขึ้นไป เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับทุกคนงดทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่ในห้องปลอดฝุ่นสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นและหากมีการผิดปกติให้รีบพบแพทย์นะครับคำแนะนำครับผู้มีโรคประจำตัวควรเตรียมยาอุปกรณ์ที่จำเป็นติดตัวเสมอและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจาก กองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพกองส่งเสริมและความรอบรู้และ สื่อสารสุขภาพ กรมอนามัยนะครับก็ ท่านพี่น้องที่ฟังเรื่องนี้แล้วถ้าอยากได้ความรู้ลึกๆมากกว่านี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดแปดกรมอนามัยครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวเรื่องที่สามที่นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมค่ำคืนวันนี้สามธันวาคมสองห้าหกแปดครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ